<coughs> คือผมไปเจอ FC ผมคนหนึ่งเขาอยู่ซุ้มใหญ่ชนแพงนะครับ นะ เขาก็นะ เก่ง เก่ง คนนี้เก่งนะครับ ในการคัดไก่อะไรต่างๆ นะครับ เก่งมากเลยนะครับผม แล้วก็เขาก็แนะนำอะไรผมหลายๆ อย่างแหละนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะเก่งจนจะรับคำแนะนำจากใครไม่ได้นะครับนะ พอผมได้ฟังเขาพูดเขาเล่ามาก็ เออ นะครับ ดีมากเลย ดีมากเลยนะครับผม ไก่เนี่ย ถามว่า ถ้าเราทำแบบไม่สายเลือดนะ ไม่สายเลือดแบบหยิบหน้าหยิบหลังมั่วไปมั่วมาเนี่ย สักปีหนึ่งเราก็จะเจอตัวเก่งตัวหนึ่งแหละ จะตีได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไป หมื่น พัน พัน หมื่น แสนก็แล้วแต่นะ หรือตีล้านได้ก็มี ปีหนึ่ง 2 ปี ถ้าเราทำไปเรื่อยของเรานะ บางคนนะ บางคนก็เข้าใจว่ามันงบน้อย มันงบน้อย แต่ทำไมเวลาเราเจอไก่เก่งๆ ในสนามที่มันตีชนะนะ เราซื้อได้นะ 20,000 30,000 เราซื้อได้ แต่พอเราไปซื้อไก่มา พอเราไปซื้อไก่มาทำสาย มาอะไรต่างๆ เนี่ยนะ เราจะซื้อตัวถูก ตัวถูก แล้วก็สายเลือดก็ โอ้ย มันเป็นสายเลือดท่านก็พอ อะไรเงี้ย ตัวละพัน 2,000 นะครับ นะ เขาก็บอกว่ามันก็ประมาณนั้นนะ ประมาณราคามันนะ อะไรอย่างเงี้ย สายเลือดมันก็ประมาณราคามันนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ยอมรับไป แล้วเราก็ไปผลิต ผลิตเสร็จปุ๊บ ในคอกหนึ่งมีตัวเก่งตัวหนึ่ง เก่งไหม เก่ง เก่งไม่เก่ง ชนะ 3,000 5,000 ในคอกสองมีตัวเก่งหรือยัง ยังไม่มี คอกสาม ที่ผมพูดมาเนี่ยก็หมายความว่ามันได้ลุ้น แล้วไก่แบบนี้ผมก็ทำมาแล้ว แล้วก็ผมก็โละไปตลาดนัดอยู่บ่อยครั้ง โทรให้รถตลาดนัดมาเอา บางครั้งผมก็ประกาศไปในเนี่ย ในสื่ออย่างนี้แหละ ใครมีทำไก่แกงหรือว่ามีตลาดนัดมารับไก่ไปหน่อย ผมก็โละไปอย่างนั้นนะครับ เสียเวลาอยู่ครับ ทำออกมาปีหนึ่ง เยอะนะ มันเยอะสิ เรื่องปัญหาน่ะนะครับผม ทำมั่วไปหมดประมาณนั้น มั่วยังไง ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ออกมาไม่เก่งนะ ที่ผมทำเนี่ย เล่าของตัวเองให้ฟังก่อน มันทำมั่วไปหมดเลย ประมาณ คิดอะไรได้ก็จะทำแบบนั้นอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คนหนึ่งที่แบบ ทดลองอยู่การทดลองแบบศาสตราจารย์อ่ะมันมีโอกาสพลาดเยอะมากเลย นะครับลองปีหนึ่งไม่ผ่านปีสองไม่ผ่านไม่ดีไม่มีตัวดะไม่มีตัวดีลอง ลองไปลองมาลองมาลองไปผมมีล็อกผสมอยู่ประมาณ100ล็อก ผมก็100แม่เลยครับ พ่อไก่ พ่อไก่ก็ประมาณ10ตัว ก็ซื้อมาเยอะแยะเมื่อกี้นะครับก็ผสมกันไปเลยสิครับ แล้วแม่ไก่100ตัวมาจากไหน ก็ ไปเหมาพี่เอี่ยวมาสัก20 30ไปเหมานั่นเหมานี่มา ตัวละ 2,000 3,000 ประมาณนี้ ไก่ใหญ่เกินไก่เล็กเกินเขาไก่ อะไรอย่างเงี้ยบางทีไปอย่างนั้นส่วนไอ้แม่ที่มันอิ่มๆดีๆหน่อย แม่ละประมาณหลักหมื่นหลักแสนผมก็มีบ้างไม่เยอะ ก็ซื้อมา แต่แม่อย่างนั้นจะเยอะซื้อมาทำ มันก็เลยออกมาเยอะ แล้วในหัวคิดว่าไง มันต้องได้ดีสักแม่แล้ววะ มันต้องได้ดีสักแม่ละ100แม่เนี่ยลุ้นเอาแม่เดียว2แม่เหรอ ก็มีผมก็เอาไปตีอยู่ไง นะลูกสุดใจผมเจ้ารถถังผม รถถังผมไปชนะ2 ล้านนู่น มีนั่นแหละตัวเดียวแหละ เจ้ารัสเซียผมก็ได้ตีล้านเหมือนกันตัวหนึ่งนะครับผม ตีล้านตี4 ล้านแพ้ตัวนี้แพ้ นั่นคือลูกพ่อผม ผมพ่ออยู่10 ปี มีลูกพ่อตีล้านอยู่ ชนะล้านตัวแพ้ล้านตัว ไก่เชิงนะ ปั๊มแค่นั้น แล้วยังไง ก็100แม่ คูณดูดิ แล้วผมก็เพาะไก่ได้ดีซะด้วยนะ100แม่3ไม่3 เดือน2 เดือน ให้แม่ฟักไข่ปุ๊บ ไข่ประมาณ10 วันก็10 ฟองแม่ฟัก ก็ประมาณเดือนหนึ่งแม่ฟักเสร็จปุ๊บลูกออกมาปุ๊บ ให้แม่เลี้ยงนิดนึงก็ประมาณ2 เดือน 2 เดือน1ชุด10 ตัว 2 เดือน10 ตัว20 ตัวก็4 เดือน30 ตัวก็6 เดือน60 ตัว1แม่60 ตัว ปีหนึ่งเนี่ย ปีหนึ่ง1แม่ได้60 ตัว100แม่กี่ตัว แม่หนึ่งได้60ก็เอา60คูณ100เลยไหม แม่หนึ่งได้60 100แม่ล่ะ คูณ100 6,000 ตัว 6,000 ตัว แล้วไง ผมก็มีไก่อยู่ 6,000 ตัว แค่นั้นแหละ ปีหนึ่งน่ะ อาตีตายบ้างอะไรบ้างก็ ทิ้งๆไป เอา 4,000 พอ 4,000 ตัว คิดดู ปีหนึ่งพอออกมาได้ 4,000 ตัว ก็แม่มันเยอะเนาะ ไข่เน่าบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป 4,000 กว่าตัว ประมาณนั้น 4,500 แน่นอน เยอะขนาดนั้นเลย เต็มฟาร์มนี่ข้าวเนี่ย 16 วัน 20 วันตัน 20 วันตันน่ะ ตัน 15,000 นะครับ ซื้อข้าวให้ไก่นี่หมดไปสัก 2 ล้าน 3 ล้านเลยนะปีหนึ่ง แล้วยังไงเพื่อ ผมทำมา 10 ปี จริงจังเลย 10 ปีเนี่ยจริงจังเลยนะปีละสมมติว่าข้าวปีละ 2 ล้าน 10 ปีก็ 20 ล้านแล้ว ผมทำมา 10 ปี เพื่อจะได้ไก่เก่ง ลูกเพาะตัวเองไปตีเงินล้านได้ ด้วยตัวเอง 2 ตัว ชนะตัวแพ้ตัว เจ้าพอดี แต่ก็ภูมิใจไหมภูมิใจครับ ภูมิใจ ลูกพ่อได้ไปตีภูมิใจนะครับนะแต่ FC คนที่ผมพูดตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเขาก็อยู่ซุ้มฟาร์มใหญ่มาเนาะนะครับเขาแบบนี้เขาเอาแบบนี้แม่ไก่ถามว่ามันเยอะได้หรือน้อยได้ไหมแล้วแต่จะเยอะจะน้อยเนี่ยแต่ว่าแม่ไก่เขาแม่นั้นจะเป็นคู่เกิดของอะไรอย่างเงี้ยคู่เกิดของตัวชนะล้าน คู่เกิดของอะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นแม่ของเจ้านั้นเจ้านี้ให้ลูกเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ค่าตัวแม่ละ 150,000 200,000 ประมาณนี้เขาอาจจะมีสัก10แม่นึกออกไหมเขาอาจจะไม่ได้มี100แม่เหมือนผมแม่ละ 2,000 เหมือนผมเนี่ยมีสัก10แม่เขาก็จะใช้เงินอยู่ประมาณ10แม่ก็ประมาณ 1.5 ล้านถ้าว่าแม่ละ 150,000นะประมาณ 1.5 ล้านก็ลงทุนเยอะหน่อยนึง10แม่แล้วเขาเอาแม่ไก่เนี่ยไปผสมไปฝากผสมกับตอนนี้นะน้องบอกว่าน้อง FC คนที่บอกผมเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้พม่าแรงๆเลยตอนนี้นะที่มาแรงในเวลายะเวลานี้เนี่ยคือเจ้าไก่ทองของกตัญญูฟาร์มนะลูกตัวผู้ตัวละเลยนะ8 เดือน 10 เดือนเนี่ยตัวละ 50,000 60,000 ตัวเมียตัวละเริ่มต้น 20,000 ถึง 30,000 คิดดูเจ้าไก่ทองลองลงมาก็ ทางเจ้าฉลามขาวมั้งโกเซมนะครับ ลองลงมานะครับ คือลูกมาตัวละ 50,000 ตัวละแสนเลย อย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาแม่นั้นที่เรามีเนี่ยคู่เกิดไปฝากผสมกับ เจ้าไก่ทองอย่างเงี้ยค่าฝากผสมเจ้าไก่ทองเขาคิดคอกละ 50,000 ฝากผสมสมมติว่าเราได้มา8ตัว เราก็เอามาขาย คู่ละ 50,000 คู่ละ 50,000 มีคนซื้อเหรอเสีย ใน แวดวงนี้เนี่ย มันก็ไม่แน่หรอกครับ ถ้ามันไม่มีคนซื้อเขาก็คงไม่ได้ทำกันแต่ถ้าเราทำจริงๆเขาก็ต้องมีคนเอาจริงๆเราขายได้คู่แรกเราก็ได้ค่าฝากผสมไป แล้วก็เหลืออีก3คู่ นะ ถ้าเราขายได้ทั้ง3คู่ก็ได้ 150,000 ได้ค่าตัวแม่ไก่ไป หมายความว่าฝากผสมครั้งแรกเราก็เจ้า ค่าฝาก ไม่ได้เสีย ได้แม่ไก่ฟรีมาเพราะว่าเราซื้อมา 150,000 แล้วแม่หนึ่งมันชุดเดียวเหรอไม่ แม่หนึ่งมันไข่เป็น5ปีนู่น แล้วยังไงต่อ เมื่อไหร่ก็มันที่มันมีเชื้อเก่งอยู่ในตัวมันเนาะ ยังไงต่อ ก็ฝากมันอยู่นั่นเลย ฝากผสมต่อ ก็ 50,000 อีก ออกมาอีกคอกนี้ก็ขายได้อีกก็ทำกำไรไปแบบนั้น หรือ เราก็เอามาเก็บไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ขายสักคู่2คู่เก็บไว้สักคู่2คู่เพื่อทำ พัฒนาต่อยอดไป นะครับ ที่น้องพูดมานี่ก็คือของคุณภาพนั่นแหละครับ ทองก็คือทอง ครับผมเชื่ออย่างนั้น แต่ละคลิปที่น้องส่งมาให้โอ้โหไก่แต่ละตัวตีมัน ยกไม่ผิดเลยพม่าตีพม่านี่นะ พม่าตีพม่านี่นะผมจะบอกให้ นะครับ หน้าแทบจะไม่ไปโดนกันเลยหน้ามันเนี่ย มันจะโยนแข้งเปล่าไปอย่างเดียว ถอยถอยถอยมาโยนไปถอยถอยมาโยนไป โยนฟึดไปฟึดไปนี่โดนนะ โดนนะเข้าด้วยแม่นด้วย โดนทีหักโดนทีล้มเลย อย่างนั้นเลย นะประเภทแบบ ไปนัวเนียกันแล้วไปเกาะคางกันบินเกาะคางกันบินเนี่ย เขาไม่ได้มี แบบนั้นเขาจะไม่ค่อยได้ใกล้กันมาก และเขาจะไม่ช้าอย่างนั้น ปากเนี่ย อาจจะไม่ได้จิกด้วยซ้ำไปแค่มาแตะหัวคู่ต่อสู้แล้วเขาบินได้เลย นั่นคือไก่ เก่งพรีเมียม นะครับ มันมีหลายคนที่ซื้อไก่ถูกแต่ไปตีแพง มีใครบ้าง และมีหลายคนซื้อไก่แพงไปตีถูก ก็ไม่ได้เสียหายนะผมว่าผมละคนหนึ่ง ซื้อไก่แพงไปตีถูก บางคนก็ซื้อไก่ถูกไปตีแพงตามงบ แต่สุดท้ายแล้วไก่ถูกเนี่ย ตัวเก่งมันก็มีแหละ 10 ตัวมีอาจจะมี 2 แต่เราซื้อ 10 ตัวเราได้ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 8 นะสิ เราเอาไปตีเสียทั้งทีมงาน เสียทั้งเงินค่าตี เสียทั้งค่าตัวไก่ ยังไงล่ะ อาจจะตี 5,000 นะ วันนั้นเสียเงินไปเท่าไหร่ โอ้ วันนั้นคนเดียว 30,000 ทีมงานอีก รวมๆ กันเป็นแสน แค่ตี 5,000 นะ แล้วไง ไอ้ 30,000 ที่เราเสียไปเนี่ย เอาไปซื้อไก่ตัวละ 30,000 คิดดูมันจะเก่งยังไง แล้วยังไง เอาไปตี 5,000 ตีน้อยจังเสี่ย ผมทำอย่างนั้น แล้วยังไง มันไม่คุ้มค่าตัวมันไม่เป็นไร ไก่เก่งๆ อย่างน้อยๆ สมมติว่าเราเอาไปตีแล้วมันตาบอดตาพังมา หรือเราเอาไปตีแล้วคือโอกาสชนะมันสูงกว่าไง เอาไปตี 3 ยกหรือ 4 ยก ตีค่าละ 5,000 เราก็จะได้เจอไก่แค่เกรด 5,000 แต่ไก่เราซื้อมาราคานี้ ความเก่งมันก็จะตามราคาละ ส่วนมากอะไก่อะ ไม่เสมอไปครับเสี่ย ความเก่งไก่มันไม่ตามราคาหรอก ตามครับ จริงๆ ความเก่งตามราคาครับ ใช่ไหม เทาเงินด่วน โห มีคนจะซื้อไก่เขา เขาจะเลี้ยงตีต่อ เขาเปิดไป 2 ล้าน อ่ะ ทำไมเขาไม่เปิดสัก 50,000 อย่างเงี้ย 30,000 เนี่ย เขาก็เปิดตามความเก่งมัน ยกเดียวมา 3-4 เที่ยว เปิด 2 ล้านก็ไม่น่าเกลียด เห็นไหม มันเป็นอย่างนั้น ไก่แพงก็เก่งครับ ย่อมเก่งกว่าไก่ถูกครับ ไม่เสมอไป ใช่ ไม่เสมอไป ไก่ให้กันฟรีก็เก่งเยอะแยะ ไก่ราคา 1,000 เดียวก็เก่งเยอะแยะนะ แต่คุณหาน้อยตัว ไก่ราคา 1,000 เดียว แต่คุณจะไปตีเงินเอ็มเนี่ย ถูกไหมล่ะ ถ้าอยากได้ของดีเขาก็จะต้องลงทุนหน่อยนึง อย่าไปเน้นว่ามันต้องจำนวนมาก เน้นว่ามันต้องคุณภาพ แน่ละสิ เสี่ยมีเงินเสี่ยก็พูดได้ซื้อได้นะ มีเงินอย่างเดียวไม่พอ ต้องโง่ด้วย ผมเนี่ยไม่ใช่ใครหรอกนะครับ ที่ผ่านมานี่ เจอไก่หนุ่มนะ ไปซุ้มฟาร์มไหนเขาเตะให้ดูชอบซื้อมาเลย 100,000 ชอบซื้อมาเลย 200,000 ผมนะ ซื้อหมดอะ แต่ก่อนอะ เงินอย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วย ผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณมีเงินหรือไม่มีเงินนะตอนนี้ มันเกี่ยวที่ว่าคุณรู้ระบบการซื้อไก่หรือยัง คุณดูไก่เก่งเป็นหรือยัง แค่นั้นเองนะครับ นะ ผมแนะนำไม่จำเป็นต้องไปซื้อแม่อย่างที่ผมบอกหรอก แม่ละ 150,000 200,000 น่ะ ผมแนะนำแบบนี้ ถ้ามีเงินนะ 2,000 อย่าเพิ่งซื้ออะไร เก็บไปเก็บไป เก็บไปเรื่อยๆ เก็บสัก5 เดือนเก็บสักปีหนึ่งก็ได้ เก็บปีหนึ่งได้50,000ไปหาซื้อแม่ไก่สักแม่หนึ่ง50,000เนี่ย จากซุ้มฟาร์มที่เชื่อถือได้ซุ้มฟาร์มที่เราชอบเอางั้นแล้วกัน ผมแนะนำไปโซโกเซมก็ได้ สอมีสุวรรณก็เอาเนี่ยดังๆใหญ่ๆเนี่ย เรือนไทยโคราช นะ พี่โอชัยยันได้หมด นะครับพม่านะซุ้มพม่านะพูดถึงซุ้มพม่านะหรือใครชอบก๋อยก็ ต่อสิงโตสามเหี่ยว ไป ไหนล่ะ ก็ป้าก๋อยอะ อะไรนะจิมมี่ไว้อะไรเงี้ยนะครับแวนนอมอย่างเงี้ยเห็นไหม เข้าไปซุ้มฟาร์มอย่างนั้นถือเงิน50,000ไปเอามาตัวเดียว เอาออกมาตัวเดียว นะครับ ก็ไปเอาแม่ตัวไหนก็ได้นี่เห็นไหม เผลอๆอาจจะได้แบบ แม่แวนนอมไม่ได้แล้วมั้ง แม่ตัวไหนที่มันเป็นแบบ ที่มันแบบมีพบมีลูกชนะล้านอย่างเงี้ยราคาแม่ก็อาจจะสัก100,000ก็อาจจะมี แม่หรือคู่เกิดคอกเดียวกันอะไรเงี้ยคอกเดียวกันอย่างเงี้ย เอามาแม่หนึ่ง อย่าเพิ่งเอาตัวผู้เอาตัวเมียก่อน แล้วตัวเมียตัวนี้เนี่ย รอไก่มันชนะในอาทิตย์ต่อไปว่าตัวไหนชนะว่าแวนนอมชนะเมื่อกี้ใช่ไหม ถือว่าไข่ไก่เชิง ก็ เอาไปฝากผสมแวนนอม เขาเปิดเท่าไหร่ก็30,000ก็30,000เก็บเงิน นะเขาก็ให้มัดจำก่อนแหละแล้วก็เก็บเงิน3 เดือน4 เดือนนู่นแหละเราก็เก็บได้พอดี นะครับเราก็ได้มา5 ตัว6 ตัว7 8 ตัวแล้วแต่เราได้มาเราก็เอามาให้ลูกให้แม่มาเลี้ยงลูกไป แล้วก็รอชุดนี้แหละโต รอชุดนี้โต นะโตแล้วเราก็ มันหลายตัวตัวผู้5 ตัวอย่างเงี้ยเราก็เตะขายบ้าง เพื่อ เตะชมรมเตะอะไรไปขายบ้างเพื่อเอาเงินไปต่อยอดเพื่อที่เราจะ หาซื้อตัวผู้ทีนี้เมื่อกี้เราซื้อตัวเมียแล้วหาซื้อตัวผู้สักตัวมาเป็นพ่อไก่ นะครับผมเพื่อที่จะเป็นการลงทุนไม่เยอะหาซื้อไก่แพ้ เงินล้านมา เต็มที่ก็50,000แพ้เงินล้านมาแพ้2 ล้าน3 ล้านเงี้ย นะเอาอย่างนั้นเราจะได้ไก่ดีในราคาไม่แพง เอาซื้อไก่แพ้เสีย ไก่ไม่แพ้ไม่ได้หรอไก่ดีๆไม่ได้หรอไก่ชนะ ถ้าใจผมซื้อไก่แพ้ผมซื้อไก่ชนะ50,000เนี่ยผมซื้อไก่ชนะเงินแสนดีกว่า อย่างน้อยๆผมก็ได้ชนะ
ขวดจากสอมีสุวรรณเลยนะเนี่ย เก็บไว้ให้ดี
ขวดสอมีสุวรรณเลยเหรอลูก
ใช่
<laughs> ลูกว่าขวดสอมีสุวรรณเห็นพ่อทำคลิปอยู่ ไก่แพ้มันชนะมา 8 เที่ยว เงินแสน 4 เที่ยว เงินหมื่น 3 เที่ยว เงินพันอีก แล้วไง มันแพ้เที่ยวล้านเที่ยวเดียว ก็ไม่ต้องไปมองมัน ไฟแพ้น่ะ มันไปเจอเวทล้านเหมือนกัน มันก็ค้ำกันไม่อยู่ แต่เวทแสนมันชนะมา 4 ตัวแล้ว เวทหมื่นมันชนะมา 4 ตัวแล้ว เงินพันไม่ต้องพูดถึง ชนะอันกว่าด้วย อันกันหน่อย อันกันหน่อย แล้วทำไมแพ้เงินล้านล่ะ ไก่มันก็แพ้ได้ เอ้ย มันไม่มีแชมป์หรอกนะครับ ก็ไปซื้อมาเถอะ เราก็ไป เขาเรียกว่า ถ้าเรามีอคติกับมันปุ๊บเนี่ย ไก่แพ้ไม่เอา มันไม่เป็นสิริมงคลนะ ท่านก็จะต้องไปซื้อไก่ที่ชนะเงินแสนแค่ไฟต์หนึ่งราคา 50,000 ถ้าผมนะ ผมเอาไป 50,000 ไปซื้อไก่แพ้มาดีกว่านะ เนี่ย ไก่แพ้เนี่ย เออ ลองดูนะครับ ท่านก็เอาได้มาตัวหนึ่งแล้วก็มาเข้ากับแม่ไก่ท่านที่มี แล้วก็ผสมออกมา เอาละ ทีนี้ละ ท่านไม่ได้ลงทุนอะไรละนะ ไก่แพ้ตัวนั้นก็ 8 ไฟต์ ไก่ตัวเมียตัวนี้ก็คู่เกิดตัวชนะล้าน เอาละ ท่านจะมีไก่เงินล้านแล้ว ผมชอบคลิปนี้มากเลย แต่ใครจะดูจบไม่รู้ นานมากเลย 20 นาที ขอบคุณครับ สวัสดีครับ